ได้อยู่ในเกม Free Fire นะคะ เราอาจจะมาสอนยิงให้หมัดยิงให้เก่ง นี่นะคะเพิ่งตายไปแค่ครั้งเดียว นี้เราจะมาลงแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวนะ ตายไปเพิ่งครั้งแรกเองอะ่ะ เพิ่งจะคิดออกว่าจะเปิด YouTube นี่เริ่มเลยนะฮะ มันช่วยมากเลยฮะทุกคน แต่ยิงไม่ค่อยเก่งนะฮะ ต้องฝึกบ่อยๆ มันถึงจะยิงได้เก่ง ไม่ต้องกลัวมันจะเป็นไรเพราะเราไม่ได้ไปนะฮะ แค่เราลงคลิปเท่านั้นเอง ถึงทุกคนจะมองไม่ชัด แต่อาจจะเห็นผลก็ได้นะ เห็นไหมเขาตายไปสองคนแล้ว การสังหารเราได้แค่สองคนเองฮะ เฮ้ย ไม่ใช่หนึ่งคนสิ นี่นะฮะทุกคน นี่ เฮ้ย บ้าจริงเลย ทำไมมันเป็นงี้ฮะ ไปแล้ว เบอร์ลาน เบอร์ลาน เบอร์ลานไหมฮะทุกคน เบอร์ลาน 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 เบอร์ลานนะฮะทุกคน ยิงได้แค่สองคนเองฮะ สังหารไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เพราะว่าเกมโซนฟรีสไตล์มันก็ยิงยากนิดนึงนะฮะ ยิงไม่เหมือนคนอื่นด้วยซ้ำ
คราวนี้ผมจะลองหลบดูบ้าง
โหลดดูก็เก่งเหมือนกันนะฮะทุกคน อันนี้ก็คือยิงเก่งมากเลยอะคือแบบเรายิงไม่ค่อยเก่งนะคะทุกคน แบบเรายิงยากมากเลย ยิงไม่ค่อยเก่ง